Soundmaker Spirit Shop ครับ อี บี ของ Mercedes-Benz E สามร้อย ครับ Hybrid ครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ครับ เข้ามาทำการซ่อม Head Unit เสียนะครับไอตัวนี้วิทยุเปิดไม่ติดนั่นเองครับ อาการจอมืด เอ่อไม่มีไฟอะไรเข้าตัวนี้ครับ พวกนี้กดได้ปกติครับ แต่พวกนี้จะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้เราก็ ปิดเปิดให้ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ตอนนี้ก็ลองรีวิวให้ครับ เวลาทำการซ่อมนะครับ อันสิ่งหนึ่งที่จะหายไปก็คือตัวแผนที่นำทางครับนี่ครับ ไอคอนมันก็จะหายไป ก็คือจะใช้งานไม่ได้ไอตัวซอฟต์แวร์ของ Navigator ต้องลงที่ศูนย์อย่างเดียวนะครับ คือเราก็จะเป็นทำไม่ได้ เราทำได้แค่เปิดวิทยุขึ้นมาแค่นั้นเองครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวเราจะรีวิวพวกระบบระบบโทรศัพท์ขึ้นมาปกติครับ ตอนนี้เชื่อมกับโทรศัพท์เครื่องที่กำลังถ่ายอยู่ครับ เดี๋ยวเราลอง test พวกระบบกล้องก็จะปกติครับ ไม่มีอะไร ทำงานได้ปกติแล้วครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยอะไรพวกนี้ครับ นี่เป็นเป็นราคาซ่อมนะครับ ซึ่งก็ ลูกค้าก็เลือก ถ้าเข้าศูนย์ก็วิทยุค่อนข้างสูงครับครับ คงคงไม่ต้องบอกราคานะครับ ครับ คงจะรีวิวอยู่ประมาณนี้ครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติม Soundmaker ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สาม เจ็ด แปด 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 ครับ เป็นเบอร์ line นะครับ รบกวนขอข้อมูลเบื้องต้นครับ ระบบเครื่องเสียงรถยนต์นำเข้า ปรึกษาได้เลยครับ ทุกทุกอาการทุกยี่ห้อครับ ขอบคุณครับที่รับชม